ปาติโท
ไม่
ยี่มึงซอไหมมึง ไม่
มีคนเมา
ผู้ใดสิได้ป้าเนาะ
เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวหนุ่ยเด้อพี่น้อง
มื้อนี้มาถ่ายคนเมานะครับเด้อ
โอ้มื้อนี้มีคนเละเป็นแป้งเด้อพี่น้องจักมาอีหยัง
เฮ้ยเดี๋ยวปลาลงโอ้เขียวปลาตะกัวให้เบิ่ง
คลิปนี้ก็สิจิบ่หลัวแน่เด้อ ตายเขาสิแบนสองผู้ขาประมาณนี้ มื้อนี้หลอกโป่งของขึ้นก่อนเขาว่าป้าหลายตีนั่นเซียน
เหลือว่าเดียวก็ว่ามันหลายครั้งแล้วนี่
เซียน ลุงศักดิ์เขาว่าแหพ่อใหญ่ค่ำคือหมานขักแท้เมื่อวานลงไป
ว่าแหน่อยๆแล้วเอ็ม
เออ
เอ็มว่าสวิงก็ได้ป้าว่านี่ก็ได้
เมื่อวานแหพ่อใหญ่แหพ่อใหญ่ค่ำนี่บางอย่างหมานเลยพี่น้องเอาแต่ต้นใหญ่
สวิงกับมันมาคอใหญ่บ่วะ
<laughs>
อยากให้ถามมาแต่พยาคำบ่มีแล้วบ่อยู่แล้วบ่ซั่น
เราก็ใจว่า
บาดแหกูได้บักยางไงก็บ่ได้ป้าเอ็มมันแหสวิงก็ได้ป้า
เราก็ใจว่าลุงศักดิ์ซื้อพ่อใหญ่ค่ำแหพ่อใหญ่ค่ำก็คือแหพ่อใหญ่ค่ำเด้อพี่น้องบ่แม่นแหลุงศักดิ์
เบิ่งนะ เอ็ม
พยาคำเราบ่อยู่แล้ว
เอ็ม มึงจ้องนี่นะกูไม่ได้อยู่
<laughs>
นี่นี่จะยังไม่ยังไง
ไปกับคนกูก็จ้องอยู่รอหน้าดัง
จะบินแล้วเราบ่วานพี่น่ะ
วงนี้วงนี้คนบวานหัวเขาว่าป้าผาไงนั่น้
เฮ้ยบ่หอยเหรอ เอ ย
นี่
ตาย
เก็บบักหอยพี่น้อง
คุยภาษาล่ะ
เก็บบักหอยไว้ใส่ หมังลัน
เออ
บกอาทิตย์เราลงกันจะสิว่า
ป้าได้จะมาดูดเรื่องสิ
โอ้ยเราก็เพียงกันดู
เออไป อือ เราอยู่สิเมื่อย บอกเนี่ยกูมาแพงกูแพง
แหมเยวานแหบ่ล่ะคือแล้วเยวานบ่ล่ะแหน่ะ
เอาแล้ว
ดูแล้ว
นี่ปลาตองมาเพื่อด่างนี่
มาแล้วกลัวแล้วมันหูแล้วล่ะ กำลังมอเตอร์ไซค์กำลังออกจากเฮือน
สิแล้วแล้วพี่น้อง
มาอีกกันว่าโอ้ย ไปนำหาหมูชั้นโนนกองอยู่
วันมาจ่ายคือโกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาบ่มาบ่ถึงมองเนาะ
เฮ้ย
พอต้นไงกูวานไปจับห้องลูกสาว ได้แล้วป้าออกปรุง
ได้แล้ว เรียบร้อยใส่กระเป๋ากางเกง
จังแล้วเขาบ่ได้งูเนาะ โอ้ป้า
นี่ ตบผาพร้อม
ป้ามันดุดเขาบดบุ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 อยู่เลย
เออ
ปลาทั้งเอียนมัน
อืม
แล้วกันละมันต้องไปถาดอกงัดอสม มาวานเอาโลดกูหัวแล้วบัดนี้
มากูดาวเลยแล้ว
มาดาแตกขาเลยบ่ต้องวาน
ตัดไปดู
ไปจอดจอดเรื่อง
ตัดครึ่ง
โอ้บ่อยู่ นี่มันเสาไปเอา
ลูกบัดเอง
เสาเสาเสามันเป็นเครือแม่นี่มันเอาเกี่ยวมากกับบ่เกี่ยว
ไอ้บักฝรั่งไปทีมไหน
ฝรั่งว่า
กำลังทำงานบ้านได้
งด
เขาอยู่ถูกทางเขาบอลหรอก
งดงดการออกทรงงดการหาปลาอาทิตย์หนึ่งวัน
เสือป่าล่ะ
เฮ้ย
มันมันเป็นน้ำหางนู้นี่แหละ
ได้บ่หนู
แจ็คเห็นแต่
เอา มันสิตายอยู่แต่เมื่อไหร่ไม่ว่าเรื่องหางหนู
พอจะถึงมากก็ไปว่าซั่น
เฮ้ย
ใคร
อยากก็ไปหางนู้ก็ได้ยังหางแนวได้
มาตูนนะโอ้ตุ้มนะ
เอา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 เจ้าพอเลิกเลิกอันนี้ผมเอาขึ้นงมเลี้ยวนี่ เขาไปเล่มมัน บอกแล้วก็ไปค้ำแต่ทอหมูว่ามันบ่ได้ป้ามันเลยหุ่น กระซัง กระซังกระซังมีอากาศแล้วเคยได้ป้าหลายหมู่บ้านบ่ได้ป้า
ว้าว้าว้า เสียเปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบเฮียสามสองพี่ซัก
นั่น
อี
มีหมู่บ้านบ่ได้ป้าแม่กูมาเมื่ออันหมู่
อีกบว่าเมื่อวานตะบินได้หากิโลว่าซั่น
เอามาไหม
โอ้พี่เขา
มันมีทออยู่หมองนั้นเด้อพี่น้อง
ตั้งขึ้นเลย เออตั้งขึ้น
เดี๋ยวสิเอาทอตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นมานอนไว้อย่าให้ป้ามันได้เขา
อืม
ป้าเขาไปวันแหงจกออกไปได้เลยนี่ นี่ตั้งไว้ยังสี่กับบ่ไปหยังพ่อ
เออสำนักละ
เพราะไอ้มันแล่นเข้าดากมันก็
เออมาแล้วก็ดักกับวันแหวเบอด่ากับมึงโจกเขาหนีมันสลาเดี๋ยวแหวงก็ไปก็วันม่วงก่อน เห็นก็เอามาคอใหญ่เบิ่งบ่เมื่อวาน
รับรับน้องๆไว้ยังนี่ สามสี่คนนี่ที่เช่า
วานแหบ่ได้ป้าดอก
เออแต่เบิ่งคนนี้เป็นแซมก็แหได้หน่อย
เป็นยังว่าสิบ่ได้เราเมื่อวานเราได้ละสามสี่ลูก
ว่าคอใหญ่เบิ่งมีแต่คอหน่อยนี่
เอ้ยมีแต่ป้าตาบอดล่ะคือ
อืม อืม
แหเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ว่าแหใหญ่เลยนี่ สามสามศอกนี่เลยนี่
เอาว่า มันมัน มันลุม
ลมกูวานเองเนาะไอ้กูวานวานกูอยู่น้ำข้าววะนี่
อุ้ย
อุ้ย
ท่านอยู่ไหนน้ำบ่ท่านหักเยือน
ท่านอี
น้ำหมุนวุ่นวุ่น
ไม
โอ้ยวานแหบ่กลัวป้า
่
พี่แม่มันขึ้นอยู่โป่งลอยนี่แม่ ยังยังกูเผาว่าเลยแต่
โอ้ยประควาตัวนี้ไหม
ขึ้น
โอ้ตัวสมองว่าอะไร
ขึ้นมาดูต้มอยู่
เอาครับวันนี้เฮียใหม่นะครับเฮียใหม่
โอ้
เอาเฮียใหม่มาเจิมนะครับ
บ่าวเอ็มได้แหใหม่เว้ย
น้ำเรียกเอาเอาละหามาท่าน
วานแหวป้าขึ้นอยู่มองนี่ว่าไปวานไก่นี่เลยมัดจ้อไป วานแหว่าคนเมาเราเอาคนเลย
เปล่าเนาะ
โอ้ยตรงนึงขึ้นเลย
โอ้ตัวนี้ง่ายเนาะ
ว่านบอกขึ้นงัดมือว่าน
แม่น
เขาเอาตัว
เฮ้ยปลากระเดือดขึ้น
เร็วพี่มันมาขึ้นอยู่พี่เอ้ยนักกับว่าว่าถือกี่วันเนี่ย
เอ้า
เอออันแหแหไปยังเข้าบ่ผ่านได้ดิ
แหบ่ใหญ่คำลงน้ำแล้ว
แหบ่ผ่านได้
นี่เนี่ยพอเยี่ยมอยู่วันใช่ไหม
กูว่าไปเด้อสามที่สามที่เท่าเลยหัวสีเขา
พี่มันมาขึ้นวังพี่แล้ววางหนึ่งเนี่ยของอา
นี่นี่เอาขึ้นนี่
อากายเออ
หักหักที่มีพอโต้บ่ทันละยื่นลม
พูดเขาจะจูดเลยบ่พูด
ว่าจะจวดเอาตีนเป็นพงเป็นพงไว้เอาเอาตีนเป็นพงไว้
นะว้า ประมาณแค่หน่อยสิ ไอ้ก็เฮียตาสังกับบ่ธรรมดากันละ
ตัดบ่
แหตาสัง
ตาสังบ่
เอาแข่งกันติล่ะแหพ่อใหญ่คำกับแหตาสัง
เบิ่งนี่มันลงมาที่เรื่องไหนโอ้ยไอ้บ่เอาใหม่ออกไป กูว่าว่านี่
โอ้จะขึ้นมาแพงเอาไปตัวนี้
มีแต่ใหม่แล้วดิ
เอาบ่ได้กันตัวมึงแล้วค่าได้เพียงเรากูอยู่
บ่เพียงเรากูเนี่ยมัน อันนี้พอพอดี
เออ เออเออเออออก
หาเบิ่งกันบ่พอมันก็เป็นขึ้นทุกวัน
อัน
แล้ววันนี้ค่ำแล้วนี่เคยผ่าน
อย่าประมาทแหพ่อใหญ่ค่ำ
ประมาณแหดิ
โซ่มึงโซ่มึง
ไปหาเหยียบเอาขางดังนี่
บ่หารโซ่เว้ยอย่าหลุดมือ
รุดลงอยู่พื้นทะเล
บางละสิบบาทเด้อนั่นค่างุ่มขึ้น
เอาเลยได้เลยเว้ยแหพ่อใหญ่ค่ำไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวบางใหญ่ๆอากายขันห้องอากายว่าท่านอยู่ว่าขึ้นนาด่างอยู่เลย
นานพ่อใหญ่ค่ำเอาคืนอีกแล้ว
มึงมึงมึงมือมือที่เอาเจ็ดแปดโลคือกัน
มึงมึง อุ้ย
สองคนที่ว่าอะไรเจ็ดแปดโล แล้วไปไปลงน้ำบ่หูเด้อ
หมูว่าบ่ได้ หมูว่าบ่ได้ขายฟ้าเลยบ่ได้เงินซื้อเรา
ที่ต้องกูเด็ดปักกระเดือ
ทำงานบ่คุ้มค่าแรงเลยเมื่อวานนี่
ปักกระเดือกับปักชิง
ขายได้ ได้สองร้อยเจ็ดสิบบาทได้หมด
ร้อยยี่สิบพอดีเหรอหมด
คูเลยแม่วังหนึ่งแม่อุ้ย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  อ้าว
แหเอ็นเลย
โอ
แหเอ็น้แหยอมสีมาว่าเอาหมดพอดีป้าตายพอดีเลย
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
เออเซตเบาเอ็ม
นี่
แหไหม
อันคืนนี้มาแดง
เหียไหมเหียไหมครับเหียไหม
คืนนี้มาแดงยังเอาอยู่ โอ้ยตายยังเลยบาทเดียว
เหียไหมครับเหียไหม
ลมกับพ่อเนียงอยู่ได้
สองโตเอ็มสองโต
เออมาหาเอาเขาเอาไปเอามันมาหยาดทิ้ง
เอ้ยเอาจากไหน
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ยกูตกใจเบิดขามัน
มาหยาดทิ้งอยู่ พวนสัพทานไว้
โซ่โซ่เอ็มโซ่ บ่หาโซ่เว้ย <laughs>
โอ้ยได้เหยียบเห็นป่ะ เมื่อหลานมันไปท่ออยู่นั่นน่ะ เต้นนั่น
ได้อีกแล้ว
เห็นตัวใหญ่ตัวน้อยละ
อ๋อปลากุมเหมือน ทักบาน
โอ้เขาสามเลยจ้ะ
นอนรับเราว่าเราคนแม่นแท้จังมึง
รับแล้วว่าคือนั่นโอ้โอ้
มันต้องเห็นไหมโคเล่โคเล่มาโคเล่มามันขึ้นขึ้นขึ้นจากที่ต้องเรียกดอก
มันเลี่ยนมันเลี่ยน
เอียงว่าเขาได้คืนได้คืนแล้วทั้งๆนั่นยังยืดกอดอกอยู่นั่น
นอนหลับ เห็นป้าวานบ่เว้ย วานลงเถอะ
อุ้ย มันเต้นเนาะ
เน็กตีนยังล่ะเอ็ม
ไอ้เหี้ยมันจับไปได้เลยมันจับไปเหี้ยเลย
มึงจะบอกกู
เน็กตีนหรือยัง ว่าบ่ได้เน็กตีนนะไอ้เอ็ม เน็กตีนไว้อ่อนอ้อมอ้อมเน็กตีนอ้อมไปก่อนจะเขาหา ดินมัน
นี่ก่อนดีกว่า
เอออยู่ตีนไว้ก่อนพอป้ามันสิออกมึงไปค้ำทางนั้นไล่ทางนั้นมันสิแล่นออก พอดินมันบุบบับบุบบับ
พ่อสนิทไปขึ้นไทยพวกขึ้นไปสู่วันพวก
มันหวานบ่ทานมัน
มันมองประทันมันเลี้ยว คำ
ไล่มันขึ้นจากกี่ต้ม
อันนั้นเล็กที่พระเหลียวไหม
โอ้ได้อีกล่ะ
มันแล่นดับเลยเลย
โอ้ยังจังเลยว่าเอ็ม
คักไปเนี่ย
ปลาทางหนอกมาเพื่อ
หักบอกหรอว่าซีล่ะ
น้ำทองไหลมาเห็น อู้ปลาเข็ง หายเลยไปดุกอยู่นี่ อู้กล้ามาหยัง
ยังเลย
ตัวใหญ่ๆเลยที่เอาได้ ขันบ่ งุ่มข้างนี่ พ่อเขาสิบ่เล่นเลยบุบบับบุบบับบุบบับ
กลัวรับเหรอวะ
เอาตีนบ่ได้นี่เพิ่งลูกตีนเพิ่งไง
อืมเบาเอ็ม
นี่แน่นี่แน่ว่าท่าน
นี่แน่สี่ตัว
กระทั่งแตกแทกว่ากระทั่งไง
คักบานนี่
ป้ามาเอาป้า
มื้อนี้เอากระสั่งใหญ่มา
นี่ละ สั่งมันว่าท่าน
อุ้ย
ลงกัน
บ่เห็นเลยอย่าหาย หายเลยไปดุก
เอายิบเบากายเอาขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
ว่าลงเลยตัวหน้าด่างบ่ไปใส่ดอกป้านั่น
อื้อ
แต่ไม่ใหม่
ได้อีกแล้ว
ได้อีแล้วเอาที่จี ทำเวลาเอ็ม บาทเดียวเอาจาก บาทนึงนี่ใส่เวลาอย่างรถเด้อ เรื่องแผลบาทนี่
สุดยอด
มื้อนี้ผมมาคือหมู่บ้านเด้อครับ
วันนี้ไม่ใช่เมื่อวาน
มื้อนี้ มื้อนี้จังละมื้อนี้
กระสั่งแตกอีกแล้ว
จังบ่สั่งละมื้อนี้คุณเจ้าหน้าด้านมาทายเลยคุณ
อื้อเอ้าบ่ได้ดอก
เต้นเขาด้านที่
จับปลามันจับปลาไอ้ด่างดอกบ่ได้จับปลาอย่างเงี้ยหรอก
ป้าเนี่ยป้ามันเต้นออกมาแล้วเอาไป
อันนี้ปลาไอ้ด่างนี่
พ่อ
เดี๋ยวมันได้เขา
เอาเสียบีบเตี้ยเลยมาเลยแล้วกู
ไปทุกไปทุกไส้นะ
มันมีโจมันอยู่ กินยากก็ได้ จำผิดแล้ว มาดูก่อนเนี่ย
โอ้ นี่
โอ้
บ้าบ่
ตรงอ้ามไว้ปลาดุก
นี่ ของแท้ของแท้
เหียง
นี่รอ
มึงอยากมึงอยากพอห้องแถววะ
เอ๊ะ
อยากงอกแหนี่
บอกไงนะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าให้อย่าตีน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 
นี่นี่ เออเอ้ยโอ้น้ำคือเหลือ ไม่รู้ไม่รู้อะไรจกล่ะ อ่า
ดุกพี่น้องดุก
อันรวม
ตัวเดียวสองตัวบ่
นี
เอ่๊ะ ตัวนี้แล้วไงก็นี่ครับพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเต็มละติ
บ่บ่บ่ได้หาตัว
อุ้ย ทั้งผุนผึ่งได้แต่สามโต
บ่ได้หาตัวโอ้นี่ไปอีกนี่ โอ้แสดงว่า พอหน่อย ผู้ใดน้อยกูบ่ทนได้สองตัว โอ้มาลังก็ธรรมดาแล้วเนาะ โอ้ เอ้าตัวนี้กูบ่เอาเด้อตัวนี้ นี่ วันจนมุมเลยรุ่นนี้
ห่วย ว่ามันมาแต่ใส
โอ้ยพี่ไปนะบ่ได้นะ
ไผอู้ งามงามอยู่งามอยู่
เฮ้ย
โอ้ยจับเอาเด้อนี่ฮะซ้อซ้อ
นี่ครับ
ยีบน่าว่ะ
ของเบาเอ็ม
เออ เอ็มกลับบ้านได้แล้ว
มีปลาตองงามครับ
ขายบ่ขายบ่
ฮะขายครับขายจะได้ก็
ขายบ่
หาเหลือลงมันหน้า
ขายครับ
ขาย
ครับมือแรงขายอยู่แล้วครับ
ขายขายใครสนใจก็
เออ
ไปนะเขาไป
ทักมาได้จ้า
ครับผมครับ
มันยังไง
อิทธิฤทธิ์แหพ่อใหญ่คำเอาโซ่ติดละ
ได้เจ็ดโตนี่
ปอดยีบบ่ไม่แม่นธรรมดาแล้วครับ
แต่ป้าเจ็ดโตให้บ่ดิ
โอ้จำกันตัวนี้
เออ รีบพอ ย้อนดอก ขึ้นดอก โอ้ บ่แผ่วเว้ยเล่นอยู่แต่หน้าด่างเนาะ
เออดังนี้
มึงได้ว่าได้กูสิบ่ได้ว่าได้กูไปหา
กับป้ามันโดด บัวครับตัวนี้พอดีบอกมันนั่นก็สั่ง
เห็นแล้ว
ปลาคนละสีเลยบ่ เออเดี๋ยวคู่แล้วว่ะ
อ้าวอีพ่ออีแม่คน
กะค่าจ้างดิ
แล้วอีกแล้ว โอ้แต่ป้าหน้าด่างเว้ย
บ่ได้วานแหหรอกป้า
ปวดว่ากันแล้วลูก
เฮ้ย ตีดังล่ะ แต่วานบ่น้อมาหือไม่อยู่เอ็ม ไอหนึ่งตัว
นี่ โอ้ โซ่ไหมมึงโซ่ไหมมึง ไม
นี่หางสีแกมยิงบ่รุ่นเดียวกัน
่ โมเมนธรรมดาเด้อครับ
ประมาทแหพะแยค่ำจี
แห่พ่อใหญ่ค่ำ
อุ้ยอย่าหลุดได้อย่าหลุดได้
อุ้ย <laughs> เกือบศูนย์สิ้น
อย่าออกได้
เจ็ดโตแปดโตคือบ่เอากระช่างมามานี่
มื้อนี้เอาจาก มื้อนี้มันย้อนว่ามันมาข้อคุณสุบันล่ะเลยบ่เอา
น่ะ เอ้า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 
โอ้ย โอ้
ตาย
ยตายจ้อย
งุ้มมันงุ้ม
เอาไหนวะ ยกขึ้นยกขึ้น
จับมันจับมาป้าน่ะมันไปเหลืองดังไปเหลืองดังกันนะจับมาป้า
ยกขึ้นแล้วก็จับมือมัน ยกเออยกขึ้นเออยกขึ้นสองหาง
จับมาป้าเนี่ย
โอ้คือบาละลุงศักดิ์
ยกขึ้นแล้วจับมือมัน เออจับมือมัน ใจมันรู้ออกมาได้
ใจ
จับมือมัน ตายอย่างสัตว์ว่ามันจะเขาพงอ่ะบ้าเป็นผง
เออ จับเองก็ได้ด้วย ภาษาป่า
ตีแหสองตัว
เดี๋ยวเด้อ
โอ้โหแล้ว จะลองกี่โหบัวลูกมัน
อีกแล้ว โอ
ลูกมั้นลูกมัน
โอ้
ทำงานบ่บ้านี่มึงคักบ่
คักบ่มานี่
คักบ่
อือ อู้โผดพ่ออีหลีเว้ย
ได้แล้วเด้อตัวเอ้ย ทำงานเด้อบ้านี่
รับแล้วรับแล้ว
เวลาอยู่สูงอยู่เด้อ
เอาสองโต้ขึ้นนี่น้ำบกเลย
อืม
ไม่
ได้สองตัว
ปาดตีโท
เฮ้ย
บ่มีบ่มีตัวใหญ่อยู่นี่บ่มีรุดเด้อมื้อนี้ละตะเวนอยู่สูง
ยิบ เอ้ย
คิดว่าบ่อีก
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้
บ่มีรุดว่ากันจับแล้ว
ระวัง
ใครจกใครใครจกนี่ล่ะบ่มีรุด โอ้
โอ้ กระสังแตกกระสังหน่อยมาเด้อ
บอกแล้วตัว
เฮาว่ามาเลย
ป้าจะไม่รู้เด้
ได้ปะ
ป้าขึ้นโลเลยป้าขึ้นเด้อ
โอ้ยพ่อเห็นป้าตะนี่ขึ้นแม่ พูดแม่ยุ่งไอ้ยุ่งกระเทียลงตรงๆนี่แม่ถ้าหลังโตนี่แม่
เบื้องหน้ามันคือหูแล้ว
โตโบโตโบอันมาหัวพี่ไอ้หัวไม่พี่
เนี่ยคนบ่ได้นี่แต่หัวหัวบ่คอย
ปลาดุกมาพี่ปลาดุกมาพี่น้อง ปลาดุกมันเหงาบ่ มันเมื่อยบ่
เอาเราได้ป้าขายอะไรล่ะ
อืม อืมปลาป่าหนึ่ง เอาป่ามา อืม ปลาดุก ผลงานค่ะพี่น้องผลงานมื้อนี้มึงป่าตายป่าตัวนี้มันถือ ทำนี่บ่คือตายได้วะไปมันๆค่ะคลิปนี้ก็จบลงซ้ำนี่ละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ